อะไรพวกอะไรนั่ง
เย็น จะปิดไฟ เดี๋ยวไอ้เย็นนั้นก็จะ
ครับวันนี้เราโชคดีนะครับ มาตั้งใจมาทานก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะครับ แต่ผมปรากฏว่า วันนี้พักผ่อน1วันครับ <laughs> แล้วพักผ่อน1วันเพลินว่ามาเจออีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมเห็นว่ามันสวยมากเลย การห่ออันนี้จะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยหรือว่าจีนไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าก็คนไทยก็เกือบครึ่งประเทศยึดถือกันมา นานพอควรฮะไม่ว่าจะเชื้อสายจีน เชื้อสายไทย อันนี้ขนมเทียนนะครับ แล้วก็ เห็นบอกว่าขนมเทียนที่นี่ ต้องเป็นสีทองเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่เคยเห็นขนมเทียนสีทองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่า มันเป็นสีทองยังไงนะครับ ปีหน้าจะได้มาอุดหนุนนะครับ สั่งเพราะปีนี้คงไม่ทันแล้ว เพราะว่าวันนี้วันจ่าย พรุ่งนี้วันไหว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ออเดอร์ไว้เลยนะครับ เตรียมจดเบอร์จดอะไรไว้เลยนะครับ เราจะได้ปีหน้าจะได้สั่งกันว่า ขนมเทียนสีทองต้องมาก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเรามีเบอร์ติดต่อนะครับ มีเบอร์ติดต่อนี่นะครับ 0847368302 อีกเบอร์นะครับ 0881915340 นะครับ หมวยโภชนานะครับก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตวัด บางแขยงนะครับ ประจันตคามปราจีนบุรีนะครับ ใคร ที่อยากจะได้ขนมเทียนสีทองนะครับ ไปไหว้บรรพบุรุษนะครับ ปีหน้า อย่าลืมนะครับรีบออเดอร์มาก่อนล่วงหน้านะครับ ถ้ามาช้าอาจจะทำไม่ทันนะครับ นี่คือจุดที่ใช้ทำให้สุกนะครับเรียกว่านึ่งนะครับ เขาเรียกว่าซึ้งเนาะ
ซึ้งจ้ะซึ้ง
ใช้เตาแก๊สแล้วใช้แก๊สแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เตาถ่านหรือไม่ใช้ฟืนแล้ว
ใช้หลานหน่วย หลาน
นะครับอันนี้เปิดมาแล้วโอ้โหยังเป็นสีทองอยู่เลยนะครับ สีสวยมากเลย การห่อครับ ใช้ใบตองสองชั้นนะครับ แล้วก็ ชั้นแล้วก็ตัดใส่ หมุนกลับมาครับ ขวา ซ้ายกับขวาเสร็จแล้ว
แล้วแต่คนถนัดจากข้างไหนก็ได้
เสร็จแล้วครับ นี่ครับออกมาในรูปนี้ครับ การห่อนะครับห่อแบบ ใช้ใบตองที่เป็นสีทองนะครับแล้วก็มีสลับลายด้วยนะครับ แล้วจากใบตองสีทองอันนี้วิธีการก็คือต้องบ่มใบตองใช่ไหมครับ บ่มเหมือนยาสูบเลย บ่มใบตองเพื่อให้ได้สีทองนะครับ
ค้าเหรอ
เพื่อให้ได้
ลูกค้าเหรอ ลูกค้าไม่เห็นป้ายเหรอคะ
นะครับจะมีใบตองเขียวอยู่บ้างแต่ก็มีหลากหลายครับมีหลากหลายผมว่าสวยมากครับ ใบตองมีเหลืองเหลืองเขียวเขียวสลับกัน
<laughs> ลูกค้าเดินอักอักเข้าไปแล้วครับ มาหลายคนเลย ห้องจริงเหรอ
อันนี้เป็นแป้งนะครับเป็นแป้งซึ่งผ่านการนวดเรียบร้อยแล้วนะครับ
นวดด้วยฟักทอง ฟักทอง
โดยที่เห็นเป็นสีเหลืองนะครับ ใช้ฟักทองนะครับใช้ฟักทองเป็นตัว เข้ามาผสมเพื่อให้เกิดสีเหลืองเป็นสีเหลืองทองนะฮะ ชื่อก็ฟักทองแล้วก็ได้สีเหลืองทองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขนม เทียนที่นี่ ห่อก็ทองครับเนื้อในก็ทอง เดี๋ยวดูคนห่อก็มีทองด้วยป่ะ นี่นะครับขนมเทียนสีทองนะครับอันนี้เป็น ขนมเทียนที่สุกแล้วนะครับสุกแล้วก็ยังเห็นว่าจะเป็นสีทองเป็นสีคล้ายๆเหมือนกับขนมฟักทองนะครับ เป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นใครที่คิดอยากได้ขนมเทียนสีทองนะครับมาที่ ก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตบางแขยงนะครับวัดบางแขยงนะครับประจันตคามนะครับปีหน้าอย่าลืมนะครับออเดอร์ล่วงหน้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวทำไม่ทันครับ ครับตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะ ลองชิมรสชาติของขนมเทียนนะฮะ ขนมเทียนสีทองว่า รสชาติ อร่อยขนาดไหนนะครับ ผมลองชิมก่อนนะครับ
ลูกไม่อยู่กันแล้ว หลายอย่างครับที่นอนอยู่บ้าน
อันนี้เป็นไส้หวานนะครับไส้หวาน รสชาติของไส้หวานก็ หวานกำลังดีครับไม่หวานมากครับเหมาะต่อยุคสมัยนี้นะครับ รสชาติแป้งนุ่มครับแป้งนุ่มมากเลย ไส้ก็หวาน ไส้เป็นไส้มะพร้าวหวานกำลังดีครับอร่อยครับ